โอเคในทีนี้ ผ่อนคันเร่งนิดหนึ่งหันมามองอะไรที่มันใกล้ตัวใกล้ตัว
อาจริง
กฎหมายฟ้องชู้
ค่ะ
<laughs> และทีนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องกฎหมายฟ้องชู้
ค่ะ
ที่ผ่านมาเขาบอกว่ากฎหมายฟ้องชู้ของประเทศไทยมันไม่เท่าเทียม
ใช่แล้ว
ดังนั้นต้องแก้และเขาก็แก้กันจริงๆเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเขาแก้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายฟ้องชู้ในเวอร์ชั่นที่เท่าเทียม
ชายหญิงทุกเพศ
เริ่มมีผลบังคับใช้แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานก็คือยี่สิบสองมกราค
ที่ผ่านมาค่ะ
มเขย่าขวดกันนิดเดียวไอ้กฎหมายฟ้องชู้เนี่ยมันมีบัญญัติไว้ใน กฎหมายที่มีชื่อยาวๆว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อืม
มาตราหนึ่งห้าสองสาม
วรรคสอง
วรรคสอง
ค่ะ
ได้บัญญัติให้มีการ ฟ้องร้องชายชู้หญิงชู้ได้
อืม
แต่เขาบอกว่าไอ้สิทธิ์ในการ
ฟ้อง
ฟ้องร้องชายชู้หญิงชู้นั้นมันไม่เท่าเทียม
ใช่
เมื่อมันไม่เท่าเทียมก็ต้องแก้กฎหมาย
ค่ะ
และว่าที่จริงคนที่สั่งให้ต้องแก้กฎหมายเนี่ยก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะ
ใช่แล้วเคยมีคำพิพากษาไง
ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปวินิจฉัยว่าไอ้กฎหมายฟ้องชู้
อืม มันไม่เป็นธรรม
ดั้งเดิมที่บัญญัติไว้ในปปพประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองมันไม่เท่าเทียม
อืม
เมื่อไม่เท่าเทียมย่อมขัดต่อรัฐธรรมนูญเมื่อขัดต่อรัฐธรรมนูญรัฐบาลมีหน้าที่จะต้องแก้ไข
ก็ต้องแก้ให้ถูก ก็เป็นที่มาของการแก้นี่ไง
รัฐบาลก็เสนอแก้แล้วสภาก็ผ่านให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบันทึกไว้
ทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าไอ้ที่บอกว่าฟ้องชู้ได้ฟ้องชู้ได้อย่างเท่าเทียมนั้นมันเป็นอย่างไร
คืออะไร อืม
เราจะ
เราจะต่อสายไปที่คุณรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีค่ะอ่ะยังไม่มายังไม่มา เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะจะได้ขยายความแล้วก็ทำความเข้าใจชัดเจนหลายคนก็งงมันไม่เท่าเทียมกันตรงไหนอย่างไร
สักครู่หนึ่ง
นะคะ
เขาบอกว่า ชายฟ้องหญิงชู้
ฟ้องได้เลย
ได้เต็มไม้เต็มมือได้เต็มที่
เออ เออ
แล้วก็เรียกร้องได้มากกว่า
ใช่แต่ถ้าผู้หญิงจะฟ้อง
แต่แต่หญิงฟ้องชายชู้
ต้องมีประจักษ์พยานหลักฐานต้องหาข้อมูลหลักฐาน
เอ๊ะเดี๋ยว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 หญิงชู้เหรอนี่ผมใช้คำผิด
อืม หมายถึงไม่เจอชู้อืม
ก็คือก็คือฝ่ายชายถ้าจะฟ้องชู้ของเมียตัวเอง
เออฟ้องได้เลย
ได้เลยเต็มที่เรียกร้องได้เยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่หญิงถ้าจะฟ้องสามี
ผู้ชาย
ฟ้องผู้หญิงที่มายุ่งกับสามีตัวเองมันมีข้อจำกัด
ต้องมีหลักฐานอะไรต่างๆเยอะแยะมันเลยไม่เท่าเทียมอ่ะไปกันที่ทนายรณรงค์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
ค่ะ
ครับครับและทนายรณรงค์อธิบายสักนิดสิครับว่า ฟ้องชู้เท่าเทียมที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวาน ยี่สิบสอง มกราคมนั้นนะครับสาระมันเป็นอย่างไรมันเท่าเทียมอย่างไรครับอธิบาย
เออ ขยายความ
หลักกฎหมายให้ฟังสักนิดสิครับ
อย่างแรกเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะฟ้องชู้เนี่ยเราใช้ว่าชายหญิงใช่ไหมครับยกยอหญิงอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
เออค่ะ
ทีนี้กฎหมายใหม่เราเราแก้คำว่าชายหญิงเราแก้คำว่า ผัวเมียฉันฉันผัวเมียเนี่ยเป็นคู่สมรส
ครับอืม
อืม
พอเราใช้คำว่าคู่สมรสมันก็เลยมีนิยามที่กว้างออกไป
ครับ
มาก และเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงมีปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายแหละครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าค
อืมุ
ณดนัยก็พูดออกมาชัดเลยว่าอ่าแล้วเรื่องฟ้องชู้ทำไมทุกคนโฟกัสไปที่การฟ้องชู้เพราะการฟ้องชู้เนี่ยดูเหมือนว่าเนื้อหาที่จะต้องมีการฟ้องร้องกันเนี่ยมันมีการแก้คำค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
พอมันมีการแก้คำค่อนข้างเยอะบางคำเนี่ยใช้คำว่าสนองความใคร่ใช่ไหม
ค่ะ
สนองความใคร่
โอ้โห
อืม
แล้วผมจะอ่าเอาง่ายๆนะไอประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ที่แก้ไขตัวใหม่ที่เป็นประเด็นเลยนั้นก็คือมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกเรื่องเหตุฟ้องหย่าเนี่ยนะฮะคือคือว่าฟ้องชู้เนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
คือเมื่อก่อนนะเขาไม่ได้ใช้คำว่าคู่สมรสตอนหลังเขาใช้คำว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันคู่สมรส
ครับ
อืม
ครับ
มันต้องยกย่องขนาดไหนอ่ะ
อืม
ยกย่องขนาดไหนอยู่ที่การตีความอีกมีดุลพินิจอีก
เออ เออ
อืม
อ่ามันต้องยกย่องขนาดไหนแล้วก็ คำว่าเป็นชู้หรือมีชู้ร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินหรือกระทำกับผู้อื่นหรือยอมรับการกระทำของผู้อื่นเพื่อสนองความใคร่ของตนหรือผู้อื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้
ครับ ครับ
อืม
อันนี้เข้าใจว่ากฎหมายเขียนตีความไปถึงกรณีไม่ว่าคุณจะมี เพศสภาพแบบไหน
ครับ
คุณมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเขาก็เลยตีความกว้างๆไว้แต่ แต่นะอันนี้คือขอตั้งข้อสังเกตในกฎหมายนะว่าแสดงว่าการที่ผมจะรู้ว่าคู่สมรสของผมนะ
ครับ
ไปร่วม ประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินหรือไม่ผมต้องรู้ขนาดว่าเขามีสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหม
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ไปไปดักรออยู่หน้าโรงแรมม่านรูดแบบแบบปัจจุบันน่ะที่แบบอ่ะคุณเข้าไปสองคนผมก็ไปตามสืบมาจากกล้องว่าคุณเข้าไปสองคน
ครับ
ผมต้องสืบขนาดว่าใครยอมให้อีกฝ่ายกระทำทางเพศด้วยใช่ไหมคืออันนี้ผมดูจากกฎหมายนะ
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่และมีคำว่าเป็นอาจินด้วย
อ๋ออันนี้ดูจากข้อกฎหมาย อืม
เป็นอาจินมันก็คือต้องกระทำกันเป็น
อาจินคือทำทำบ่อยๆ
ปกติธุระถูกไหมฮะ
แหมมันก็ไม่ปกติธุระขนาดนั้นทำบ่อยๆก็ได้คุณดนัย
ประจำสม่ำเสมอแล้วกัน
และทีนี้มันจะพิสูจน์ยังไงแค่ไหนเป็นอาจินแค่ไหนอ่ะแค่ไหนอ่ะ
เออ
คือถ้าเราถ้าในปัจจุบันนะครับเราเลี้ยงดูเอ่อเอาไงเดียวบ้านเล็กบ้านน้อยเรามีเมียอยู่แล้วเรามีคู่สมรสอยู่แล้วใช้ใช้คำว่าเมียก็ไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ณวันนี้เราต้องพูดใหม่ว่า เรามีคู่สมรสอยู่แล้วแล้วปรากฏว่าอ่าเราจะไปหาคนที่มามีสัมพันธ์ทางเพศกับเราอยู่บ่อยๆซ้ำๆอันนี้กฎหมายเปิดช่องให้คู่สมรสฟ้องได้เลย
ครับ
อืม
อืม อืมอืมเปิดช่องได้เลยอืมอืม
เปิดช่องให้ทำได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ถูกครับถูก
อืม อืม
ทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ถ้าแต่มันต้องมีเงื่อนไขนะเงื่อนไขก็คือคู่สมรสเนี่ยต้องไม่ได้ยินยอมให้คุณไปคบกัน
ครับ
หรือไม่รู้เรื่องมาก่อนว่าคุณไปมีสัมพันธ์ กันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม
ครับ
แต่ ผมกลัวจริงๆเลยให้ตายเถอะ
ครับ
สมมุติผมไปดูบอลบ้านเพื่อนผู้ชายด้วยกันผมจะโดนเมียฟ้องไหม
เอ้า
ทำไมอ่ะไปดูบอลน่ะ
เอาไปดูบอลนะอ่ะ
เอ้า ก็มันอยู่ในองค์ประกอบทางกฎหมายอ่ะ
อืม
คือถ้าเมียสงสัยว่าผัวเนี่ย ไปอยู่บ้านเพื่อนผู้ชายแล้วไปมีอะไรกันหรือเปล่าเขาเอามาเป็นเหตุฟ้องผมได้ไหม
เออ
อืมอันใหม่ได้ใช่ไหม
ก็อันเก่ามันไม่เคยได้เพราะอันเก่านี่แหละทำให้มันมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญออกมาที่เป็นกรณีผู้หญิงไปฟ้องสามีว่าสามีไปมีไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกันแล้วมันฟ้องไม่ได้
อืม
จนนำมาสู่การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้แล้วมันก็เลยเป็นคำถามย้อนกลับไปว่า
ห้า ห้า
เออวันหนึ่งผมไปเที่ยวกับเพื่อนชายด้วยกันอย่างเงี้ยแมนๆเลยนะ
อืม
อืม
เฮ้ยจะโดนเมียสงสัยไหมเนี่ย
อืม อืมอืม
แล้วมันสามารถฟ้องได้ไงคุณดนัย
มันต้องมีองค์ประกอบอื่น
มันต้องมีองค์ประกอบอื่นมาประกอบเปล่าที่เข้าข่ายจะให้ภรรยาสงสัยอ่ะ
มันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วยหรือเปล่า
นี่คดีผัวเมียน่ะคำว่าสงสัยเนี่ยมันไปไกลกว่าหลักฐานแล้ว
เป็นเรื่องของดุลพินิจเป็นเรื่องของข้อสันนิษฐานอย่างนั้นแหละฮะ
ของภรรยา
มันทำให้บ้านแตกได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับอีกมุมหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
ทำให้บ้านแตกได้ง่ายขึ้นอืม
อืม
อืมอืม
คนจะหาเรื่องผัวเนี่ยมันยังไงก็ต้องหาเรื่องจนได้นะเชื่อผมสิผมทำคดีทางครอบครัวมาเยอะ
อืม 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 อืมหมายถึงว่าจะหาเรื่องหย่ากันได้ง่ายขึ้น
อืม หรือเปล่า
ถูก
อื
อืม
ม
แล้วก็จะเปิดช่องให้ให้หาเรื่องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากจากใครก็แล้วแต่ได้ง่ายขึ้น นี่ก็คือประเด็น
ถูก
อืม
ถูก ก็จะมาพิสูจน์กันยังไงล่ะคือขนาดที่ว่าเป็นชายกับหญิงเนี่ย
ฮะ
เราทำคดีกันในศาลครอบครัวเราก็ยังต้องพิสูจน์ว่ายกยอหญิงอื่นไหม
อืม
ยกย่องเปิดเผยเปิดออกหน้าออกตาทางโซเชียลมีเดียหรือไปออกงานอะไรยังไงไหมแล้วพอมันเปลี่ยนกฎหมายเป็นคู่สมรส
อืม
แล้วก็ไม่ได้ระบุเพศมาอ่ะสมมุติว่าเราไปซาวน่าด้วยกันก็ได้อ่ะ
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยไปออนเซ็นอย่างเงี้ยผม
อืม
อืม
จะโดนฟ้องไหม
อืม
อืม
อืมอืม
จากเดิมนะผมไปก็ไปปกติไม่มีอะไรอ่ะพอมีกฎหมายใหม่ออกมาปุ๊บ
ครับ
ถ้าเกิดเมียเราสงสัยว่าเราไปมีอะไรปุ๊บ เขามีสิทธิ์นะในในการสงสัยและการคิด
อืม
และตอนนี้มีสิทธิ์ในการยื่นฟ้องด้วยถ้าเขามีหลักฐาน
หลักนี่ไง
แล้วมันจะพิสูจน์ไงอ่ะ
มันไม่ใช่แค่สงสัยเมื่อสักครู่ทนายรณรงค์บอกว่าสงสัยบวกหลักฐานถูกไหมฮะ
เออ เออมันต้องมีหลักฐาน
ถูก
มันก็ต้องมีหลักฐานสิแสดงว่ามันก็มีกรอบแห่งมีกรอบการที่ใช้สิทธิ์ตามข้อสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
เออ เพราะมันต้องมีหลักฐานด้วยไม่ใช่อยู่กล่าวหาลอยๆใช่ไหมคะ
คือเวลาเราเขียนกฎหมายมากว้างๆเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ร่างกฎหมายว่าท่านช่วยกำหนดกำหนดคำนิยามหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้พวกผมไม่ต้องมาตีความแล้วมันต้องมาตีกันในอนาคตนะฮะ
อ๋อ
อืม
คือพอท่านเขียนมาอย่างนี้เนี่ยเวลาเราจะต้องทำคดีเราจะต้องฟ้องชู้นะครับในสภาพโลกความเป็นจริงเนี่ยนะครับ
อืม ห้าห้า
เวลาผัวหรือเมียเขามาหาเนี่ยเขาก็ต้องหอบหลักฐานมาส่วนหนึ่งแต่หลักฐานของเขาเนี่ยเขาจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเองถ้าเขามีมากมันก็ชี้ชัดได้ถ้าเขามีน้อยไม่ได้แปลว่าเขาไม่กล้าฟ้องนะครับ
อืม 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 อืมอืมเอ่อทนายรณรงค์
แล้วบางอย่างเราถามว่าอ่ะถ้าไปฟ้องแล้วปรากฏว่ามันไม่สามารถพิสูจน์กันได้ว่าเขาแค่ไปดูบอลกันจริงๆอ่ะแต่เขาไม่ได้มีซัมติงอะไรกันเลย
ครับ ครับ
มันเป็นภาระเขาต้องมาแก้ต่างในศาลไหม
อืม อืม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 
อืม
เนี่ยผมมองเรื่องภาระ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
การต้องมาต่อสู้ในเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย
อืม
อืมอืมโอเคโดยหลักการทุกคนยอมรับว่าไอ้กฎหมายฟ้องชู้เท่าเทียมมันก็ควรจะจะต้องมีนะแต่ถ้าจะต้องแก้กันอีกรอบหนึ่งหมายถึงเอาไอ้กฎหมายที่เพิ่งประกาศใช้มีผลบังคับใช้เนี่ยมาแก้กันอีกรอบหนึ่งเอ่อทนายรณรงค์จะเสนอให้ภาครัฐเขาแก้ตรงไหนอย่างไรสรุปเป็นรูปธรรมเลยครับเชิญครับ
เออปรับหรือเพิ่มตรงไหนยังไงคะ
จะไปตัดตรงไหนแก้ตรง
โอ้โห
เออ
ไหนเพิ่มตรงไหน
ผมดูหลายๆมาตราผมก็ยังเห็นว่ามันมีหลายๆคำ
อืม
ที่มันเกี่ยวข้องกับบุคคลวิกลจริตด้วยซึ่งมันก็อาจจะหมายถึงอาการทางจิตด้วยไหม
ครับ
นั่นแปลว่าเออในการสมรสหลังจากนี้ไอ้คำว่าคู่สมรสเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่า ในการตีความนะครับว่าด้วยความที่เป็นบุคคลวิกลจริตนั่นแปลว่าคุณคุณป่วยอาการทางจิต เป็นเหตุในการฟ้องหย่าด้วยไหม
อืม
แล้วอาการทางจิตเนี่ยแปลว่าในหลังจากนี้เนี่ยคือคือด้วยความที่ปัจจุบันพอเป็นชายกับหญิงเนี่ย อาการทางจิตหรือต้องไปหาคุณหมอเนี่ยมันมันก็ไม่จำเป็นต้องไปในบางกรณีซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ไปแต่พอถามว่ามันเป็นลักษณะของเพศสภาพหลากหลาย
ครับ
มันก็ต้องมีความเห็นทางการแพทย์มาประกอบใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าพอมันมีความเห็นทางการแพทย์มาประกอบ ผมก็กลัวมันจะมีความยุ่งยากในการต้องวินิจฉัยสภาพทางจิต เพิ่มเป็นมันเป็นภาระในการต้องวินิจฉัยสภาพทางจิตเพิ่มมาหลังจากนี้อีกหรือเปล่า
อืมอืมอืมไอ้กฎหมายเขาบัญญัติไว้ว่าเอ่อเหตุแห่งการฟ้องร้องฟ้องหย่าเอ่อ วิกลจริตเนี่ยของคู่สมรสเนี่ยก็เป็นอีกเหตุหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับนี่มันเป็นประเด็นว่าอ่ะ
อืม เนาะ
อ๋อเรื่องวิกลอืม
อย่างเราเอาเอาง่ายๆนะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยที่ที่มีอาการเอ่อบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ชายหรอกแต่ตัวเองเป็นหญิงจะขอไปทำการแปลงเพศก็ยังต้องไปให้คุณหมอประเมินอาการทางจิตใช่ไหมครับว่าปกติหรือ
อืม ใช่
ใช่อันนี้ใช่ค่ะ
ไม่
ใช่
อืม
อ่ะ แล้วพอมามามาในประเด็นเรื่องการฟ้องหย่าอ่ะฟ้องชู้
อืม
ในกรณีว่าคู่สมรสเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเนี่ยมีอาการวิกลจริตหรือไม่ในการฟ้องหย่าแปลว่ามันต้องมีการตรวจ
ทางการแพทย์อืม
โอ้มันมันต้องตรวจแบบไหนก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าต้องยืนยันว่า เพศสภาพไม่ตรงกับที่ที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องยืนยันว่าก็ปกติทุกอย่าง
อืม อืม
อืม
อืม
ทนาย
ปวดหัวแทนหมออ่ะ
ค่ะ ทนายกำลังกังวลว่าประเด็นนี้มันก็อาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่ทำให้แบบมันจะฟ้องร้องหย่ากันง่ายขึ้นโดยอ้างเหตุเนี่ยแต่ละข้อแต่ละข้อตรงนี้ซึ่งมันพิสูจน์ยากอย่างนั้นเหรอคะ
มันพิสูจน์ไม่ยากหรอกครับเพราะว่ามันยังไม่เคยมีแนวคำตัดสินของศาลฎีกาว่าจะต้องไปในทิศทางไหน
อืม
จากการที่กฎหมายเนี่ยเขียนเอาไว้กว้างๆแล้วทำให้เราเกิดการตีความกันในทางกฎหมายนั่นแปลว่าเรามีสิทธิ์ยื่นเข้าไปในศาลได้โดยอาศัยหลักกฎหมายแต่แม้ว่าหลักกฎหมายที่เรายื่นไปหลักฐานเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอก็ตาม มันก็ค่อนข้างวุ่นวายแต่ถามว่ามันเป็นการใช้สิทธิ์ไหมมันก็เป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริตของคู่สมรสเขานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าบางทีถ้าไปเจอบางกรณีเนี่ย
ค่ะ
มันมันฟ้องชู้หนักเกินไปกว่าสภาพความเป็นจริงไหม
อื
อืมแต่มันก็ต้องพิสูจน์กันนะนะ
ม อืมเกรงว่ามันจะรกศาลว่างั้นเถอะอืมอืมอืม
อืม อืม คดีจะยิบย่อย
เกรงอ่าใช่ใช่เกรงว่ามันจะลกศาลโดยเฉพาะสมมุติว่าเขาสงสัยว่าอ่ะ
อืม อืม
สงสัยว่าคู่สมรสเราเนี่ยอ่าเป็นคนที่ชอบไปดูบอลบ้านเพื่อนบ่อยๆเฮ้ยเป็นชู้กันหรือเปล่าชายกับชาย
อืม
แล้วเอาความสงสัยตัวนี้มาฟ้องจากเดิมไม่มีเรื่องก็จะกลายเป็นมีเรื่องไง
อืม
อืม
อืม ครับสุดท้าย คนที่ถูกฟ้องก็อาจจะชนะก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาระแล้วก็สภาพที่มันจะรกศาลด้วยสารพัดคดีประมาณนั้น
ถูกครับถูก
โอเคได้เอาละครับก็
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ไปแตะเรื่องการรับบุตรบุญธรรมที่ยังต้องมีการแก้กฎหมายอะไรกันอีกนะเพราะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มีการประกาศใช้วันนี้มันมีการแก้ไขคำในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่อนข้างเยอะผมนี่ต้องซื้อประมวลกฎหมายฉบับใหม่เลย
เป็น โอ้โห
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต้องเรียนหนังสือใหม่ว่ากันอย่างนั้นเถอะแทบจะต้องเรียนหนังสือใหม่
ของเก่าใช้ไม่ได้เลยของเก่าใช้ไม่ได้เลยเพราะเขาแก้แล้วว่าไม่ได้ใช้คำว่าสามีภรรยา
อืม
อ่า
ชายหญิงแล้วว่ะ
อืม
คู่สมรส
ใช้คำว่าคู่สมรสหมดเลยทั้งการมั่น
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
ถูกทั้งการมั่นทั้งการหย่าทั้งการเรียกค่าเสียหาย
อืมอืมอืมไอ้สิ่งที่จะตามมาก็คือมัน
อ่ะ
กฎหมายที่ต่อเนื่องกันไปเรื่องของบุตรบุญธรรมเรื่องของอะไรต่อมีอะไรตามมาอีกเยอะว่างั้นเถอะอืม โอเค
ใช่ครับไอ้ประเด็นที่ต้องไปโฟกัสก็คือเนี่ยกรณีที่เป็นเพศสภาพที่เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วต้องมีการรับบุตรบุญธรรมสิทธิ์ในบุตรบุญธรรมจะเป็นยังไงโอ้ปวดหัวครับเดี๋ยวรอกฎหมายบังคับใช้มาก่อน
เอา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 กราบขอบพระคุณมากครับทนายรณรงค์กราบขอบพระคุณครับ
อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ด้วยหลักการเนี่ย
เออ
ทุกคนเห็นด้วย
ค่ะ
ฟ้องชู้เท่าเทียม
อ่ะใช่
แต่รายละเอียดของกฎหมายทนายรณรงค์กังวลว่ามันตีความแบบดิ้นได้เยอะ
อืมเปิดช่อง
เมื่อตีความแบบดิ้นได้เยอะมันจะทำให้ฟ้องหย่าฟ้องฟ้องหย่ากันได้ง่ายขึ้นมันจะรกศาลขณะเดียวกันฟ้องเรียกค่าเสียหายกันได้ง่ายขึ้นมันก็จะรกศาลเช่นกัน
คดีเยอะ อืม อืม อืม
แค่เอาเหตุแห่งความสงสัยมาเป็นประเด็นยื่นฟ้องมันก็ตายแล้ว
อืม
ก็คือมันง่ายเกินไป
อ่า มันง่ายเกินไปที่เปิดช่องให้ฟ้องแต่กระบวนการเขาก็ต้องตรวจสอบอืม
แล้วแต่แล้วแต่ นี่ก็คือมุมมองของของ
ทนายรณรงค์นะ
ของทนายรณรงค์นะครับ
อ่ะ